ครับ สวัสดีครับ แม่วะเซอร์วิสนะครับ จะมาแนะนำหลอดไฟตุ้มนะครับ นะครับสามสีนะครับ อันนี้ซ้ายมือผมตรงนี้ร้อยวัตต์นะครับ อันนี้เป็นขนาดสองร้อยวัตต์นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ดียังไงนะครับ ก็คือว่า แบตเตอรี่เขาจะอึดนะครับ สามารถใช้ไล่ยุงก็ได้นะในกรณีเราไปใช้ในนะฮะสีส้มเออสีเหลืองนะครับ สีเหลือง โทนส้มนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ นะครับ ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโทนขาวนะครับเนี่ยครับ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นโทนออกฟ้าๆนิดนึงนะครับนะครับ นี่จะเป็นโทนขาวเลยนะครับ คุ้ม นะครับ เวลาเราเอาไปใช้นะครับอ่าดูอีกนิดนึงนะ ตอนนี้ก็จะเป็นโทนเหลืองนะครับ ออกโทนเหลืองๆนิดนึง ก็เรียกว่าสี warm white นะครับ warm white นะครับดูก่อนนะ เนี่ยฮะ มันจะนุ่มตานะครับ อยู่ที่ว่าเราปรับแสงสีอะไรนะครับ อ่า อีกทีนึง อันนี้ก็จะเป็นแสงขาวนวลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแสงสีส้มไล่ยุงนะครับ ขนาดสองร้อยวัตต์นะครับ ผมว่าซื้ออย่างนี้ก็จะคุ้มกว่านะครับ ถ้าเป็นหลอดเอ่อเอาไปใช้ไล่ยุงนะครับ อ่า ผมปิดแป๊บนึงก่อนนะครับ แล้วก็ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เนี่ยครับ <clears throat> ถ้าเป็นแผงที่เขาไล่ยุงนะครับ ตรงนี้ขอบตรงนี้มันจะเป็นเอ่อพลาสติกนะครับ แล้วก็แผงก็จะเล็กกว่านี้ฮะ เล็กก็เล็กฮะ ถือว่าเล็กมากเลยนะครับ ไม่มีขาตั้งให้ด้วยนะครับ ขาตั้งนี้ขายึดตรงนี้ อันนี้ก็เป็นขาเหล็กนะครับ body อันนี้ก็จะเป็นโลหะนะครับ แผงก็แผงใหญ่กว่านะครับ อันนี้ขนาดร้อยวัตต์นะครับ นะครับ ทนทานนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ที่อยู่ในนี้นะครับ ก็จะเยอะกว่า ที่เป็นไฟไล่ยุงโดยตรงนะครับ อันนั้นก็ ราคาถูกหน่อยแต่ว่าความทนทานตัวนี้จะดีกว่าแบตเตอรี่อึดกว่าใช้ได้ถึงเช้านะครับ จะคุ้มกว่านะครับ เพราะว่ามันปรับได้สามสีนะครับ มันจะคุ้มกว่าราคาจะสูงกันหน่อยนะฮะแต่ว่าคุ้มแน่นอนนะฮะตัวนี้ก็จะแผงใหญ่นะครับ แผงใหญ่ก็จะเป็นบอ body ข้างๆก็จะเป็นโลหะอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ทนทานนะครับ มีขาตั้งให้ด้วยนะครับ ขาตั้งอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ ยึดได้ดีนะครับ ปรับได้สามสีนะครับสามแสงผมว่าคุ้มนะครับ ในกรณีเอาไปใช้ ใน ฟาร์มนะครับเปิด นะครับแสงสีขาวนะครับ แสงสีส้มนะครับอ่ะแสงสีเอ่อผมไว้และอีกสีนึงก็จะเป็นสี แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ อ่านี่ครับเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเอาไปใช้ไล่ยุงได้เลยนะครับ ไอ้ตัวนี้ได้ถึงเช้าแน่นอนนะครับ รับประกันนะครับ ถึงเช้าแน่นอนนะ เพราะว่าตัวของเขาจะหนักนะครับ แบตเตอรี่ประมาณสิบก้อนนะครับ ตัวนี้ประมาณหกก้อนถึงแปดก้อนนะครับ แบตเตอรี่เยอะนะครับนะฮะ ปรับได้สามสีเหมือนกันนะครับดูนะครับ นี่ครับสีส้มนะครับ เนี่ยฮะ ผมว่าใช้อย่างนี้ก็จะคุ้มนะครับ เพราะว่าแผงของโซลาร์เซลล์ของเขาก็จะ ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็จะเป็นโลหะจะคุ้มกว่านะครับ พูดถึงนะครับ ใช้อย่างเงี้ยก็โอเค เอาไปติดฟาร์มวัวฟาร์ม หมูหรืออะไรก็ตามนะครับที่เป็นฟาร์มนะครับใช้ไล่ยุงไล่แมลงได้ดีนะครับ ผมว่าคุ้มกว่านะครับนะครับสนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับ ไฟ ไฟตุ้มสามสี่นะครับก็จะถือว่าใช้งานได้คุ้มนะครับ ครับนี่ครับเห็นไหมครับ สีส้มนะครับไล่ยุงนะครับ นะครับ เนี่ยครับ คุ้มครับ นะฮะโอเคนะครับ รีวิวให้ดูนะครับ สวัสดีครับ